นะคะ
ค่ะ
มาดูกันต่อเรื่องราวของทางด้านของตลาดจีนกันบ้าง เพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าตลาดจีนถือว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่เป็นตลาดการค้าสำคัญของบ้านเราเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยภาคเอกชนไทยนะคะก็มุ่งที่จะเข้าไปเจาะไกลตลาดจีน แล้วก็เชื่อมั่นว่าศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจ แล้วก็กำลังซื้อของผู้บริโภคนั้นยังอยู่ในระดับที่สูงอยู่นะคะ จากถ้าเราดูจำนวนประชากรจีนทั้งสิ้นเนี่ยมีถึง 1,400 ล้านคนด้วยกัน บ้านเราเนี่ย70 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นมันก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่กว่าพอสมควรนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจด้านอาหารแล้วก็เครื่องดื่มของไทยค่ะ ซึ่งในเรื่องดังกล่าวนะคะ คุณชัญญา ธนศักดิ์ภัทราซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชน ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ว่าเศรษฐกิจจีนนั้นถือว่ามีการเติบโตที่ดี ตลาดในประเทศจีนนั้นมีขนาดใหญ่ ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะส่งสินค้าเข้ามาเจาะตลาดจีนได้ อันนี้จะสามารถเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทได้มากขึ้นด้วยนะคะ แต่การเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยจำเป็นต้องมีพันธมิตร เพื่อที่จะเป็นช่องทางในเรื่องของการขาย เช่นร้านค้าสะดวกซื้อ แล้วก็การที่คนจีนนั้นหันมาสนใจดูแลด้านสุขภาพ อันนี้จะทำให้สินค้าเพื่อสุขภาพนั้นได้รับความสนใจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือการที่เงินบาทอ่อนค่าในขณะนี้เนี่ยยังสามารถสนับสนุนทางด้านการส่งออกสินค้าได้มากขึ้นด้วย ซึ่งสินค้าทางด้านอาหารเพื่อสุขภาพจะไม่ได้รับผลกระทบมากนักนะคะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการ SME มองทางด้านนี้เนี่ยนะคะว่าตลาดจีนนั้นก็ยังเป็นที่ต้องการนะคะของสินค้าเกษตรของไทย ซึ่งจีนเนี่ยบางทีเขาไม่มีอย่างเช่นทุเรียน
อืม
นี่ช่วงนี้โอ้โหเป็นหน้าทุเรียนนะคะเห็นคุณอ๋อยอ้วนขึ้นนี่เพราะว่าทุเรียนจริงๆ
ฮอตมาก กินทุกวันเลย <laughs>
แต่ไม่ใช่ว่าคนไทยเราชอบ
ค่ะ
คนจีนเนี่ยชอบทุเรียนมากเลยนะคะแต่ว่าการที่จะเข้ามาทำธุรกิจในจีนเนี่ยส่วนใหญ่
อืม
SME ไทยก็มีอุปสรรคทางด้านของการใช้ภาษา
ค่ะ
เรื่องราวตรงนี้จะเป็นยังไงนั้นไปฟังเสียงและมุมมองคุณชัญญาธนศักดิ์ภัทรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทไทยโคโคนัทจำกัดมหาชนกันค่ะ
ตลาดจีนเราเพิ่งเริ่มเมื่อปีที่แล้วประมาณกลางๆถึงปลายปีนะคะก็ได้รับการตอบรับนะคะในงานนี้เองอ่ะลูกค้าก็ได้มาเดินชมบูธเราสนใจในตัว product ของเราคือตัวน้ำมะพร้าวเองอ่ะมันก็เป็นตัวที่มันขายตัวมันเองได้อยู่ในประเทศจีน นะคะแล้วก็ product ใหม่ของเรา Milk Drink ก็เป็น product ใหม่ในจีนจริงๆนะคะซึ่งเขาก็นิยมเอาไปเสิร์ฟในภัตตาคารเขาด้วยถ้าเราได้เข้าไปนั่งในภัตตาคารเขาจะเห็นว่าเสิร์ฟราคาแพงด้วยนะคะแต่ละแล้วมันก็ไม่ได้กระทบนะคะคือเขาก็ยังเป็นอาหารเป็นบริโภคอาหารและเครื่องดื่ม อย่างต่อเนื่องอย่างปกติ เงินบาทอ่อนค่า มันก็ดีกับธุรกิจการส่งออกนะคะเพราะจริงๆแล้วอัตราแลกเปลี่ยน มันก็ทำให้เรา ขายสินค้านะคะหมายถึงว่าเราก็โค้ดราคาลูกค้าได้ถูกลง นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้อิงว่า จะถูกจะแพงอย่างนั้นนะคะหมายถึงว่าเราก็ถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทอ่อนเราก็โค้ดตามราคาที่ควรจะเป็นนะคะการส่งออกในประเทศไทยมัน คล้ายๆกับว่ายอดมันลดลงอะนะคะในภาพรวมมันก็จะเป็นบางธุรกิจที่ว่าเป็นบางธุรกิจมากกว่า นะแต่ในส่วนของไทยโคโคนัทเนี่ย กระทบไหมถ้าถามว่ากระทบไหมบอกว่ามันแทบไม่กระทบดีกว่านะคะเพราะว่าไทยโคโค่นัทเองเป็นเรื่องของอาหารถ้าอินโนเวชันของเราเรื่องอาหารแล้วก็ เนื่องจากว่าเราเองเนี่ย เรามีการพัฒนาตลอดเวลาในเรื่องของมาตรฐานคุณภาพแล้วก็ product ใหม่ๆที่เกิดขึ้นตอบโจทย์ให้กับผู้บริโภคอยู่สม่ำเสมอนะคะ
นี่ก็คิดว่าก็ยังพอเข้ามา เจาะตลาดได้นะคะ เพราะเขาไปสนใจของที่ต่างประเทศอะไรพวกนี้ ขนาดของเขานี่คือสินค้าที่เกษตรกรรมอะไรพวกนี้เขาอาจจะเหมือนกับของเมืองไทยบ้าง แต่โดยเฉพาะทุเรียนนี่รู้สึกเขาสนใจมาก ก็ คิดว่าทำอะไรที่เขาทำไม่ได้แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าของเขาจะ ลอกเลียนแบบเยอะ นะคะอย่างเช่นพวกกระป๋องอะไรพวกนี้เขาก็สามารถทำได้อะไร ก็หลายตัวเหมือนกันนะคะแต่ที่เขาสนใจก็คือในสิ่งที่ประเทศเขาไม่สามารถจะผลิตได้ อย่างเช่นทุเรียนของเราเขาก็ทำไม่ได้เขาก็สนใจ
จีนเองปัจจุบันเนี่ยก็เน้นทางคุณภาพเน้นเรื่องของ hygienic หรือความสะอาดมากขึ้นนะคะในเรื่องของราคาเนี่ยพูดได้เลยว่าทางเมืองจีนเองถ้าพูดเรื่องราคาเนี่ยบางคนบอกว่าคนจีนชอบของถูกแต่ฉันเองว่าถ้าเราเกรดของเราพรีเมียมแล้วของเราดีจริงเขามีกำลังซื้อค่ะ จริงๆประเทศจีนเนี่ยอาจจะเข้ายากนะคะครั้งแรกเรื่องของภาษาคือทางคนจีนเองเขาต้องมั่นใจเราก่อน นะคะ ก็คล้ายๆกับคนไทยสมัยก่อนเนาะเขามั่นใจเรา คุยกันรู้เรื่องถูกคอ หลังจากนั้นธุรกิจก็โตเพราะว่าดิฉันเองก็ค้าขายกับจีนมาหลายปีแต่ในฐานะของผู้ค้าเนี่ยดูเหตุการณ์ถ้าเขามั่นใจคุณภาพและราคาเนี่ยฮะคิดว่าเราน่าจะไปได้ไกล
ค่ะนั่นก็เป็นภาพรวมของนักธุรกิจนะคะที่ค้าขายกับประเทศจีนนะคะจริงๆแล้วก็ยังมีช่องทางอีกเยอะแยะเลยเพราะว่าจำนวนคนเยอะถึงพันกว่าล้านเนี่ยยังไงก็สามารถที่จะทำการค้ากับจีนได้แต่ว่าอะไรที่เหมาะกับจีนแล้วก็เหมาะกับเราหรือเปล่าเรามีศักยภาพเพียงพออันนี้ก็ต้องศึกษาข้อมูลกันให้ดีสักนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ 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 อือฮึ ค่ะ